จำคุกศรีสุวรรณจรรยา สี่ ปี และเจ๋งดอกจิก หก ปีค่ะ เชื่อว่าหลายคนจำคดีนี้ได้ Nui ทำคลิปไปด้วยนะ ก็คือมีการเรียกรับเงินจากอธิบดีกรมการข้าวตามข่าวนะ แล้วก็มีการเหมือนซ้อนแผนเอาเงินมาให้ที่บ้านคุณศรีสุวรรณ พอเขารู้เป็นเจ้าหน้าที่ปุ๊บเขาก็โยนเงินทิ้งไป มีคลิปด้วยเธอ หลายคนน่าจะได้ดู ปั๊บก็นำตัวไป แล้วก็มีผู้ร่วมกระทำความผิดในเรื่องนี้ มีคุณเจ๋งดอกจิกด้วยนะ แล้วก็มีผู้ร่วมอีกสามคน วันนี้ค่ะศาลนัดอ่านคำพิพากษา ซึ่งคุณศรีสุวรรณก็มีการให้สัมภาษณ์ก่อนที่จะเข้าไปฟังศาล เออ เขาบอกว่า เนี่ย พวกนักการเมือง พวกข้าราชการระดับสูงเนี่ยต้องการเตะตัดขาเขา เพราะว่าเขาเนี่ยตรวจสอบทุจริตทำเรื่องราวเหล่านี้มากว่าสิบปี แล้วก็เนี่ยพอเขาสู้คดีอยู่เนี่ย เขาออกไปตรวจสอบไม่ได้เนี่ย พวกเนี้ยก็ตีปีกกันป้าบป้าป้าบเลย แต่เชื่อว่าวันเนี้ยศาลจะให้ความเป็นธรรม และเขาจะสามารถกลับออกไปทำหน้าที่ตรวจสอบการทุจริตคอร์รัปชันของพวกนักการเมืองได้อีกครั้งหนึ่ง ปรากฏว่าศาลอ่านคำพิพากษาจำคุกศรีสุวรรณจรรยา สี่ ปีไม่รอลงอาญา คุณเจ๋งดอกจิกโดนไป หก ปี ซึ่งตอนนี้ทนายก็อยู่ระหว่างการยื่นขอประกันตัวนะคะ เพื่อสู้คดีในชั้นต่อไปนั่นเองค่ะ